ต้องใช้ Google แปลภาษา
Stream เลย ทำไมพี่ใช้ทำไมผมถามนะ
กูจะหาสติกเกอร์ว่ามีสติกเกอร์อะไรสวยๆไหม
ขึ้น stream เลย แชร์ดิพี่แจ็คไปแชร์ดิไปแชร์หน้า stream ผมดิ แจ็ค
อืม
แชร์หน้า stream ผมหน่อย
แชร์ไงวะ แชร์ใน กลุ่มอะ
เออกลุ่มคนตาบอด
เออไม่ต้องแชร์หรอก
<laughs> อยาก
เพื่ออะไร
แชร์เรื่องกลุ่มไหนก็ได้แล้วแต่พี่
แต่กูแชร์ลงกลุ่มไหนแล้ว กูไม่มีกลุ่มไหนอยู่สักกลุ่ม
แล้วแต่
แชร์มั่วๆกูอาจจะโดนเตะออกจากกลุ่มก็ได้ โอ้โหไอสัตว์มันมีอีกตัวเจออีกมุม
ทำไม
มันมีสองตัวเลย
กลัวเหรอวะ อุ้ยไอ้เหี้ย ผมเอาเรื่อง ผมเอาเรื่องจาก
ออกเกมคนหนึ่ง
ใครฝั่งไหนฝั่งเราเหรอ
ฝั่งเราอะอลิสอะ ใช่ป่าวะตัวละครใน ไอ้สตาร์ทอะ ชื่อเหี้ยอะไรวะลืม
มาแล้วนี่ ชื่อลินนี่ ตัวที่มันออก
อืม จำไม่ได้
หัดอ่านชื่อมันถูกดิ
ใช่เพราะคนเก่งภาษาอังกฤษไอสัตว์เวลาถามบางอย่างนี่ตอบไม่ได้
เอช็อต
บี บีป่ะ
บี
เงียบนั่นไงบี
บีบีบี อุ้ยเชี่ยกูยิงโดน
อุ้ย ไอ้เหี้ย
แพ้อีกอะ
เดินมาโดนเข้าหัวเลยอะ
แพ้อีกอะ A2 B2 จำไว้นะพี่ A2 B2
ไปบีกูบ้างอะ
ไอ้เหี้ยไม่ตายสัตว์ เหลือตัวหนึ่งกับเพื่อน แจ็คในไซส์
เดี๋ยวกูทำไงไอ้เหี้ยข้างหลังกูก็มี
พี่กูตายฟรี
สามตัวสองตัวมั้งเมื่อกี้
พี่กูตายฟรีอ่ะ สุดจัด พยายามเล่น save ปืนสุด ไม่มี skin ปืนไม่มีแรงเล่น ผมเข้ารัดบีนะ
อืม
เดี๋ยวเจอกันในศาสตร์รัดบีอ่ะ มึงเจอกู เฮียรัดบีอ่ะเจอกูพูดมา เข้าเอลองแจ็คเข้าเอลองมาเลย
อืม
โอเคโอเค หน้าพี่เลย
เฮ้ยโอ้โหหลังกู เฮ้ยก็จุดล่าสุดกูเห็นอยู่ฝั่งซ้ายนี่หว่า
แฟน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 
เออ
เล่นไงเดี๋ยววะ Go A and go B คนส้นตีนไงฝั่งนู้น อยู่กับลิน ลินตาย
โอ้ ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนไอ้สัส
กี่ตัว
เหี้ย
โอ้โหกูยิงไม่ตาย แต่มันเจ็บจัดอะ
มึงยังแค่ยิงไม่ตายกูยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้เขาหันหลังให้กูด้วยกูลน แม่งสามตัวไอ้สัสเออ
บอกแล้วเจ็บจัดอะ
ไม่มีที่กู้นะ
โอ้โห ซ้ายขวา
เออ
ได้ไงให้ชนะวะ ผมไปเล่นกับพี่ดีกว่า มา มา มาด้วย กี่ตัวตรงพี่อะ ตรงผมสอง
อ้อมแล้ว
เรือแล้วตรงผมสอง อยู่ข้างบนหน้าผมชิดหนึ่ง สัตว์เอ้ย
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยไม่ทันละสัตว์ อืม ไปเอาเลยไอเค
เดี๋ยวไม่ผมดิ
ไม่ทันละ มันตกพื้นในใกล้นั่นไอ้นั่นเรา
อู้ เหี้ย เบื่อพี่กูว่ะ เบื่อพี่กูว่ะเฮียปืนเอเคไม่กู
บี
B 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 B.
เซต B เซต B เชื่อไม่ตายสัตว์
Last B, last B.
เริ่มมาละเริ่มขึ้นละ
Throwing fire. Deploying flashbang.
เซตพี่ปะ
อืม
Throwing smoke.
Mid, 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 mid.
ไปเข้า A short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 . โอ้ fuck.
Throwing fire. Smoke.
อื้อหือ
โอ้โหขวามึงสัตว์
เนี่ยกูชอบโดนมันเล่นมุมแบบที่มึงโดนเป๊ะเลยกูโดนมุมนี้ตลอดก๊อฟมึงเหงาใช่ไหม
มาเพื่อนเฮีย
I go A.
เออ I go A go A มึงอะนานๆ
Let's show them who we are.
แจ็คแม่งตังเป็นหมื่นอะไอ้เหี้ย
Throwing fire. Grenade. Throwing fire. Smoke. Grenade out.
บีเอ้ยเอเอ
A B.
Deploying flashbang. Flashbang.
เอลองมา
กลับไปบี
Mid, mid. Maybe B. Oh fuck, tunnel. Tunnel, tunnel.
อยู่ไหน
นั่นแหละกระโดดลงมาแล้ว เพื่อนอะ
One.
กดจังเลยเนาะปุ่ม F เนี่ย
เออ
ว่าไม่เท่ไง ว่าหลังกล่องหน้ามึง
Bro, you have a kit, bro.
สวย ไอ้เชี่ยเพื่อนไม่กู้ไอ้สัตว์เอ้ย
เขาบอกอยู่เมื่อกี้
ฮะ
เพื่อนมันเปิดไมค์บอกอะไรมึงอยู่เมื่อกี้
หมายถึงคลิปแบบทำไมเพื่อนไม่กู้ you have คลิปอะ มันต้องการคลิปอะไอ้เหี้ยมันไม่กู้ไงประเด็นไหนไอ้สัตว์กูก็งงไง ไอ้เหี้ย มันไม่ได้บอกผมแล้วเว้ย มันบอกเพื่อนอีกคนหนึ่งอะทำไมมันไม่กู้ไอ้เหี้ย มันไม่ยอมซื้อคลิปกันเนี่ยไอ้เหี้ยประเด็น
Incendiary. Incendiary out. Throwing flashbang. Throwing fire.
ไหนตายคิดเหรอ
อืม
ลองนะผมไปลองนะ เข้าลองไหมเนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ลองหรอกไอ้สัตว์กูช็อตเลย ไอ้เหี้ย
A short.
ไปไหนอะ
ไหวดีเหี้ย หรือว่าตรงนี้ต้องมา
เออมา
กูเล็งไปไม่มาหรอกมึงคอยดูกูหยุดเล็งแล้วกัน โอ้ยเหี้ยไม่ทัน
Bye bye.
ไอสัตว์เดาใจไอ้พวกเชี่ยนี่ไม่ได้จริงๆว่ะว่ามันจะไป A หรือจะไป B ไอ้เหี้ย ถ้าเกิด solo mid ถ้าเกิดไอ้นี่ได้ก็ไหวอะไร อืม เอาให้ได้นะไอ้สัตว์
Are we rushing in, or are we going sneaky beaky like? Incendiary out. Grenade out. Deploying flashbang.
ไป
Flashbang.
AK ชิดซ้ายมีน อ้าว นี่มีน AFK
Throwing flashbang. Flashbang.
อยู่ไหนอะแจ็ค
อยู่เนี่ยหน้าเพื่อนเนี่ย
อ้าว
ไอ้มีนเก็บสไนข้างหลังหน่อยดิ
Took the piss out of them.
ไม่ทันละ
ฮะ ในหลังไหนวะ
ไม่ต้องละไม่ต้องละ มึงไป AFK มึงไปไหนมา
ลงไปข้างล่างมา
Move!
พี่รู้จักมีน
Deploying flashbang. Grenade out. Throwing smoke.